เตรียมตัวเฉิดฉายได้เลยนะครับสำหรับเจ้าหนูเบนโด๊คแข็งโป๊กนะครับ เจ้าหนูหน้าโหดนะหน้าดูหน้าไปดิหน้ามันโหดหน้ามันโคตรนิ่งเลยนะหน้าแบบหน้ามันดุนะครับ ก็เกินวัยนะฮะแล้วก็มีฝีไม้ลายมือเนี่ยค่อนข้างที่จะจัดจ้านเลย มีโอกาสได้เห็นในบางแมตช์นะครับ แต่ทีนี้เนี่ยยังไม่รู้ว่าเขาจะขึ้นมาทดแทนโมฮาเหม็ดซาลาห์ได้หรือเปล่าในอนาคตนะครับ แต่ตอนนี้เนี่ยเจอร์เกนคล็อปก็ได้วางตัวเขาไว้แล้วนะฮะว่า จะให้ขึ้นมาเล่นชุดใหญ่เนี่ยบ่อยขึ้น ไม่ใช่แค่ว่าให้เล่นแต่ pre-season ให้เล่นแต่แมตช์กระชับมิตรนะครับรับรองว่าในพรีเมียร์ลีกเนี่ยหรือว่าในบอลถ้วยเนี่ยรวมทั้งที่ลิเวอร์พูลเนี่ยจะต้องไปเตะถ้วยยูโรป้าในฤดูกาลหน้าเนี่ย บอกเลยว่าเบนโดกอาจจะได้ลงเยอะขึ้นนะครับเราจะได้เห็นฝีไม้ลายมือของเจ้าหนูคนนี้บ่อยขึ้นนะฮะก็หวังว่า จะก้าวขึ้นมามีความสำคัญได้เทียบเท่ากับบาเซติกนะครับแต่ว่าต้องบอกก่อนว่าบาเซติก ตอนที่บาเซติกขึ้นมาเฉิดฉายเนี่ยตอนนั้นลิเวอร์พูลคือขาดจริงๆคือของขาดจริงๆ <laughs> ของขาดอย่างแรงนะครับฟาบินโญ่เนี่ยก็ฟอร์มตกอย่างน่าใจหายด้วยแล้วก็ประกอบกับบาเซติกเนี่ยมันขึ้นมาพอดีแล้วก็ ทำได้ดีฮะความมั่นใจมันมาด้วยได้โอกาสลงบ่อยด้วยนะครับเสียดายเจ็บไปซะก่อนแล้วเจ็บยาวด้วยเจ็บแบบเรียกได้ว่าปิดเทอมไปเลยอ่ะไม่งั้นนะผมว่า น่าจะ เฉิดฉายได้มากกว่านี้นะครับส่วนในส่วนของเบนโดกเนี่ยยังไงก็เยอร์เกนคล็อปดันแน่นอนครับรับประกันแล้วครับเยอร์เกนคล็อปให้คำมั่นสัญญาแล้วครับว่าจะดันขึ้นมาสู่ทีมชุดใหญ่ ได้อย่างแน่นอนครับฤดูกาลหน้าเนี่ยเบนโดกจะได้รับโอกาสมากขึ้นนะครับแต่ทีนี้เนี่ยจากฟอร์มการเล่นของเบนโดกเนี่ยฮะ เราอาจจะ คาดหวังให้ถึงกับขั้นเป็นตัวแทนซาลาไม่ได้หรอกนะครับเพราะว่ามันคนละสไตล์กันเลยนะคนละสไตล์กันเลยนะเบนโดกมันไม่ใช่แบบสไตล์เลี้ยงตัดเข้าในพลิ้วๆแบบซาลานะครับมันจะออกแนวแบบปีกโอซาคูนิดนึงอ่ะเบนโดกอ่ะแต่ว่าด้วยความคล่องแคล่วแล้วก็ศักยภาพมันอ่ะถ้าเกิดสมมุติว่าจับย้ายไปเล่นฝั่งซ้ายอ่ะหน้าซ้ายอ่ะแล้วก็ด้วยความที่เขาเป็นคนถนัดขวาถ้าเกิดจับย้ายไปเล่นทางฝั่งซ้ายแล้วก็ให้เลี้ยงตัดเข้ามาข้างในอย่างเงี้ยมันน่าจะไปได้อยู่น่าจะไปได้อยู่ที่อยู่ที่เยอร์เกนคล็อปอ่ะจะปลุกเสกมันยังไงนะไอเด็กคนนี้นะลูกกอกตนนี้นะรับรองว่าจี๊ดจ๊าดแน่นอนความเร็วความแข็งแกร่งความมุ่งมั่นของมันเห็นหน้ามันไหมแต่ละทีเวลาแบบเลี้ยงบอลเวลาอะไรเงี้ยผมโคตรชอบเลยแบบ หน้าเหมือนมันจะต่อยใครอะ <laughs> หน้ามันแบบดูเฮ้ยมันเอาจริงเอาจังดีหน้ามันแก่เกินอายุดีชอบชอบดูมันแบบ ดุดันดีนะฮะก็เขาบอกว่าฤดูกาลหน้าเนี่ยจะได้เห็นเจ้าหนูคนนี้เล่นบ่อยขึ้น ทีนี้นะครับก็สนุกฮะทีนี้เพราะว่าทางกาบขวาเนี่ยซาลาก็แทบจะเรียกได้ว่าจองสัมปทานตรงนั้นแบบว่าคนเดียวแต่เพียงผู้เดียวเลยนะครับการที่มีเจ้าหนูเบนโดขึ้นมาเนี่ย เป็นคอย support ซาลาบ้างเนี่ยก็น่าจะ ผ่อนคลายในความเหนื่อยล้าของซาลาได้บ้างนะครับก็อายุอานามเยอะแล้วนะครับก็หวังว่า เบนโดกจะก้าวขึ้นมาเป็นกำลังสำคัญให้กับหงส์แดงลิเวอร์พูลได้อย่างไร้ข้อกังขาในอนาคตนะครับ